6 ตำนานผีสยองจากภาคใต้ของญี่ปุ่น 1. โคอิซึมิ โยชิมะ ที่หมู่บ้านโคอิซึมิในภาคคิวชู มีเรื่องเล่าว่าโยชิมะหญิงสาวผู้เศร้าโศกหลังจากที่สามีของเธอนั้นถูกฆ่าตายในสนามรบ เธอได้ปลงชีวิตตัวเองและกระโดดลงจากหน้าผา แต่หลังจากนั้นดวงวิญญาณของเธอก็กลับมาหลอกหลอนทุกคนที่มาที่หน้าผานั้นยามค่ำคืน เสียงกรีดร้องจากปากของเธอมาจะดังขึ้นในตอนเย็นก่อนความมืดจะปกคลุม 2. อุมะ ในภูมิภาคโทไค มีตำนานของวิญญาณอุมะ ซึ่งเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณโดยสามีของเธอ และวิญญาณของเธอก็โดนผูกมัดไว้ในบ้านเก่า เสียงของเธอจะหลอกหลอนในทุกๆบ้านของเมือง ทุกครั้งที่มีคนพยายามจะเข้าไปในบ้านหลังนั้น ผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นก็จะร้องไห้ และจะกลายเป็นบ้าภายในไม่กี่วัน 3. โคโคโร่ที่เกาะบิโคในคิวชู มีเรื่องเล่าของโคโคโร่หญิงสาวที่โดนพ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับชายที่เธอไม่ได้รัก เมื่อเธอไม่สามารถจะทนต่อชีวิตที่ไม่เต็มใจได้ ก็เลยกระโดดลงทะเลเพื่อจะฆ่าตัวตาย วิญญาณของโคโคโร่ยังคงวนเวียนและก็หลอกหลอนในทะเล การที่ใครก็ตามได้ยินเสียงของน้ำกระเซ็นจะถูกเธอเชิญไปเจอกับความตาย 4. โจจิ ตำนานผีโจจิ มาจากเกาะอิริคะในคิวชู เป็นเรื่องของชายหนุ่มที่ชื่อโจจิ ที่กลับมาจากสงคราม และก็ได้พบกับภรรยาของตัวเองกับชายคนอื่น โจจิในความโกรธแค้นได้สังหารผู้ชายคนนั้น และก็พยายามจะจัดการกับเมียตัวเองแต่ก็พลาด เขาก็เลยวิ่งหนีไปในป่าหิมะ จนทำให้เสียชีวิต วิญญาณของเขาก็เลยมักจะหลอกหลอนคนที่พยายามจะเดินผ่านทางป่าหิมะ และใครก็ตามที่ได้ยินเสียงคนเรียกจากในป่า ก็จะต้องหลงทางจนตาย 5. ยูสุ ในเมืองฮิโรชิมะของคิวชู มีตำนานของผีสาวที่มีชื่อว่ายูสุ ผู้ที่ถูกขับไล่จากบ้านเกิด เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เธอถูกตามล่าและก็ถูกเผาไปในป่า วันหนึ่ง เมื่อไม่มีใครเหลืออยู่ในเมือง วิญญาณของเธอก็กลับมาปรากฏตัวเป็นแสงประหลาดที่ส่องผ่านต้นไม้ในป่าที่เต็มไปด้วยหมอก ใครก็ตามที่มองเห็นแสงนั้น ก็จะตายอย่างปริศนา 6. ยามาบิ ตำนานสุดสยองจากเกาะเซนเกียว เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าพักโรงแรมเก่าบนภูเขาในยามค่ำคืน เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าไม่มีใครในห้อง และก็ไม่สามารถออกจากโรงแรมได้ เสียงแปลกๆก็ดังมาจากห้องต่างๆ ซึ่งก็คาดว่าเป็นวิญญาณของผู้คนที่เคยพักที่นั่นมาก่อน ทุกๆคืนเสียงนั้นก็จะทวีความน่ากลัวยิ่งขึ้น จนทำให้คนที่ได้ยินเสียงนั้นจะต้องถูกครอบงำโดยความกลัวจนต้องตาย